อีกระดับของความมันสุดยอดกีฬาต่อสู้แห่งยุค New Normal Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคมนี้ การดวลฝีมือระหว่างมวยไทยสายเดือดปะทะต่างชาติพันแกร่ง นำโดยสายอ่างทองกงจักรปอเปาอิน ขึ้นสังเวียนดวลกำปั้นแดนเปอร์เซีย โมฮัมหมัดดาวิสวาน แชมป์คิก boxing จากอิหร่าน ร่วมด้วยปูซานจอชัยวัฒน์มวยแข้งซ้ายสุดคม เปิดศึกไอ้ก้านยาวจอมหวดกาเบรียนเปเรรา ดาวรุ่งสาวขาลุย แพรวาสิทธนายนุ แลกเดือดไมชาคาส สาวพันแกร่งจากประเทศสเปน พร้อมคู่มวยพันดุจะมาดวลอาวุธกันแบบไม่มียั้งอีกเพียบ รายการมวยที่เดือดที่สุดแห่งยุค Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุช่อง 8 ถ่ายทอดสด วันเสาร์นี้เวลา 1 ทุ่มตรง คอมวยพลาดไม่ได้